สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่และก็การเปิดไพ่นั้น ผมได้ทำตามหลักของการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่การถ่ายทำคลิปนั้น เราจะมาเริ่มกันที่การทำนายดวงเลย เพื่อก่อให้เกิดความสั้นกระชับของคลิปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 นั้น ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั้นผมจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านี่คือตัวตนของผู้ที่เกิดราศีมังกร พอๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย นี่คือไพ่บทสรุป โดยไพ่ทั้งสองตำแหน่งนั้น ผมก็จะให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นเป็นลักษณะนิสัยใจคอของผู้ที่เกิดราศีมังกรได้ดีมากๆเลยนะครับ ลักษณะทั่วไปของผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือ เป็นคนช่างฝันนั่นเองนะครับ เจ้าอุดมการณ์คนอ่อนโยนนะครับ มีเพื่อนฝูงเยอะ หรือว่าเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่น ก็มักจะได้ไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ถ้าไพ่ใบนี้ตีความหมายเป็นลูกจ้างบริวารนี่นะฮะเหมาะสำหรับทำงานที่ละเอียดอ่อนนะครับ งานที่ใช้จินตนาการแล้วก็ศิลปะ ลูกจ้างคนนี้นี่นะครับผมอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ และก็เจ้าอารมณ์อยู่บ้าง แต่ก็เป็นคนสุภาพ ถึงแม้จะทำงานช้า แต่ก็ทำงานได้ดีมีความประณีตนั่นเองนะครับ ในฐานะลูกจ้างนี่นะครับ ผมไพ่ใบนี้ต้องบอกได้เลยนะฮะว่าไว้ใจได้ มีความรับผิดชอบในการทำงานพอใช้ เป็นคนรักเด็กเอาไว้เลี้ยงเด็กนี่ดีมากเลยนะครับ ในฐานะคนทำงานก็อาจจะไม่เก่งมากนัก แต่ก็ซื่อสัตย์ดีนะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงงานบ่อยนั่นเอง เหมาะสำหรับงานต้อนรับงานบริการ ให้ดูแลความเรียบร้อยเช่น งานบ้านหรือฝ่ายจะเลี้ยงอาหารการกินจะถนัดมากเลยนะครับ รวมถึงงานด้านของครีเอทีฟอันนี้ก็ไม่เลวเลยนะฮะผม ผู้ที่เกิดราศีมังกรนี้นะครับ ถ้าพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกของท่านนั้น เป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวนะครับ และที่สำคัญก็คือผมมองว่าคนที่เกิดราศีมังกรนั้น มีลักษณะของคนที่เป็นอารมณ์ศิลปิน มีโลกส่วนตัวพอสมควรนะครับเหมือนกับไพ่ใบถัดมานะฮะนี่คือไพ่ The Fool นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรและหลายท่านนี่เป็นจอมโปรเจกต์นะครับคิดอยากจะทำนู่นคิดอยากจะทำนี่หลายๆคนนั้นได้รับฉายาว่าเป็นมนุษย์ร้อยโปรเจกต์นั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนี่นะฮะถ้าหากว่าให้คิดแล้วทำเองมักจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อง่ายนั่นเองนะครับถ้าหากว่าท่านคิดแล้วเอาโปรเจกต์ดังกล่าวนั้นให้คนอื่นทำนี่นะครับผมจะดีมากๆตัวท่านเองก็ไปร่วมทำกับเขาเป็นที่ปรึกษาแต่ว่าต้องมีคนที่เป็นผู้นำเป็น center ในการทำโปรเจกต์นี้ถึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับไพ่ The Fool นั้นก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนกันยายนตัวท่านมีความคิดอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่ว่าก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีถ้าหากว่าต้องการอยากให้เป็นรูปธรรมนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านนะครับผมควรที่จะเลือกเอาโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งที่เหมาะสมกับท่านเหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ดีนะครับผมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ไพ่ The Fool นั้นก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายนหลายๆท่านอาจจะเครียดนะครับกับปัญหาเรื่องการงานปัญหาเรื่องการเงินเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ถือว่าดีมากเลยนะครับไพ่ The Fool นี้นะครับผมยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยจะดีนะครับผมบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างที่อยู่บริษัทท่องเที่ยวอันนี้ก็จะถือว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมงานของท่านนั้นเริ่มที่จะเข้ามาแล้วหรือบางท่านนี่นะครับผมเป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับบริษัททัวร์บริษัทท่องเที่ยวต่างๆธุรกิจท่องเที่ยวของบ้านเราในตอนนี้เริ่มฟื้นตัวกันแล้วนั่นแหละนะครับทั้งคนในประเทศก็ออกเที่ยวมากขึ้นทั้งคนที่อยู่ต่างประเทศก็เข้ามานะครับทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวในบ้านเรานั้นเริ่มพลิกฟื้นดีขึ้นแล้วล่ะนะครับไม่เหมือนกับในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานั้นค่อนข้างเงียบสนิทเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะฮะบางท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโดยตรงอย่างเช่นทำงานบริการเกี่ยวกับโรงแรมที่พักต่างๆรีสอร์ทพวกนี้นะครับรวมไปถึงเจ้าของกิจการด้วยนะครับอันนี้ก็จะดีมากขึ้นงานที่เกี่ยวข้องกับพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆอันนี้ก็จะดีขึ้นเช่นกันนะครับนี่คือความหมายของไพ่ The Fool นั่นเองนะครับคราวนี้ผมขออนุญาตนะฮะวกมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่บทสรุปกันบ้างไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นจะเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษา หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกร น้องๆนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวที่จะสอบปลายภาคนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังเครียดกำลังติวเข้มน้องๆบางคนนั้นอาจจะกำลังจัดการเกี่ยวกับพวกงานค้างต่างๆอยู่นะครับเพราะถ้าหากว่าสอบเสร็จแล้วพวก report พวกรายงานต่างๆส่งไม่เสร็จนี่นะครับเกรดก็ไม่ออกเหมือนกันนั่นเองนะฮะน้องๆหลายๆคนกำลังติวนะครับเพื่อที่จะให้ผลสอบออกมาดีแต่ถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมาอยู่ตรงนี้ผลการสอบผลการเรียนของน้องๆนั้นจะดีอย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องๆก็ไม่ควรประมาทนะครับควรที่จะมีการอ่านตำรับตำราควรที่จะมีการติวบ้างก็แล้วกันนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่ต้องการอยากจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเช่นคนที่จบปริญญาตรีจะไปศึกษาต่อปริญญาโทหรือว่าไปศึกษาต่อปริญญาเอกไปศึกษาต่อระดับด็อกเตอร์อย่างนี้ท่านก็จะได้ไปศึกษาต่อดังใจหวังนั่นเองนะครับหรือบางท่านนะฮะที่ต้องการอยากจะขอทุนการศึกษาเมื่อมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชมาอยู่ตรงนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับทุนการศึกษาที่ท่านอยากจะได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant นี่นะฮะหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรเนี่ยอาชีพที่เหมาะสมกับท่านและก็จะดีต่อตัวท่านในช่วงของปลายเดือนกันยายนก็คืออาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับการเป็นนักวิชาการการเป็นนักปราชญ์หรือว่าเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์นี่นะครับจะดีมากๆการงานของท่านนั้นจะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างแน่นอนบางท่านนั้นจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรที่ติดขัดเรื่องของการงานใดๆก็ตามแต่ขอให้ตัวท่านเองนั้นเข้าพบกับผู้ใหญ่เจรจาพูดคุยกับผู้ใหญ่ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับผมไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Hierophant ก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านจะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนั่นเองนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะเข้าวัดวาอารามต่างๆนะครับผมหรือบางท่านนั้นอาจจะไปงานบุญอะไรต่างๆพวกนี้บางท่านอาจจะไปปฏิบัติธรรมใช้ชีวิตแบบสันโดษก็ได้นะครับความหมายของไพ่ The Hierophant จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้มาที่ไพ่ Knight of Wands กันบ้างนะครับผมหรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองจะได้เดินทางไปพบปะกับลูกค้าเดินทางไปประชุมสัมมนาอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เดินทางต่างๆพวกนี้ผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นมีจุดเด่นเรื่องของการพูดการคุยเป็นคนที่มีหลักการนะครับและที่สำคัญคำพูดคำจาของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นมีโอกาสที่จะโน้มน้าวจิตใจให้คนอื่นนั้นเห็นคล้อยตามกับท่านด้วยในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนะครับผมที่ทำหน้าที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายนะครับดวงของท่านนั้นจะได้ลูกค้าใหม่ๆการเจรจากับลูกค้าของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Star นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่6เนี่ยไพ่ The Star นั้นก็หมายความว่าการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรไม่ค่อยยุ่งมากสักเท่าไหร่นะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั้นพอที่จะได้หายใจหายคอได้บ้างนั่นเองนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาบางทีผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นยุ่งมากๆนะครับไพ่ The Star นั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นอาจจะได้ลาพักร้อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ไพ่ The Star นี้นะครับเป็นไพ่แห่งความหวังหากว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นเจอปัญหานานับประการนะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังเดือนกันยายนตัวท่านจะพบทางออกที่ดีมากๆต่อตัวท่านนั่นเองนะครับไพ่ The Star ยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นอาจจะได้มีการซ่อมแซมบ้านปรับปรุงต่อเติมบ้านในลักษณะแบบนี้ renovate บ้านอะไรประมาณนี้บางท่านนี่นะครับผมอาจจะสร้างบ้านใหม่หรือบางท่านนั้นสร้างเสร็จแล้วกำลังที่จะซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ของประดับบ้านต่างๆเข้าบ้านหรือไม่นะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นอาจจะให้คนมาตัดกิ่งไม้มาตัดหญ้านะครับมาจัดแต่งสวนท่านนะครับผมให้ดูดีให้ดูสวยงามขึ้นในลักษณะแบบนี้เพราะว่าในหน้าฝนนั้นต้นไม้ใบหญ้าต่างๆค่อนข้างที่จะโตเร็วตัดไม่นานนะครับผมก็ต้องตัดใหม่ในลักษณะแบบนี้เพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ก็เลยทำให้หญ้าทำให้ต้นไม้ต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะโตเร็วนั่นเองนะครับไพ่ The Star นั้นจะดีต่ออาชีพผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะหรือว่าบางท่านนั้นนะครับผมที่มีอาชีพรับจัดสวนตัดหญ้าอะไรต่างๆพวกนี้อาชีพด้านนี้ก็จะดีต่อผู้ที่เกิดราศีมังกรเกือบลืมอีกอาชีพหนึ่งนะครับสำหรับไพ่ The Star ก็คือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเฟอร์นิเจอร์เช่นเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นคนขายเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้ตัวท่านเองนี่นะครับผมจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะส่วนคนที่เป็นผู้ขายเฟอร์นิเจอร์นั้นก็จะมีลูกค้าใหม่ๆมาซื้อค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายน ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมก็คือไพ่2ดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่2ดาบนั้นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับสื่อโซเชียลหลายๆคนชาวราศีมังกรนะครับผมทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตทำงานผ่านโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะบางท่านเป็นพ่อค้าแม่ขายไลฟ์สดขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ก็จะมียอดขายก็จะมีคนติดตามค่อนข้างเยอะนะครับผมในช่วงของปลายเดือนกันยายนและรวมไปถึงผู้ที่เกิดราศีมังกรที่เป็นยูทูบเบอร์ผลิตทางด้านของคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมเพื่อออกอากาศในช่องของ YouTube หรือว่าผลิตคลิปต่างๆนะครับผมเพื่อออกในช่องของ TikTok อะไรประมาณนี้ช่องของท่านนั้นก็จะมียอดวิวที่ดีขึ้นมีคนติดตามมากยิ่งขึ้นไม่แน่นะครับคลิปของท่านนั้นบางคลิปอาจจะกลายเป็นคลิปไวรัลคือโด่งดังในชั่วข้ามคืนมีคนรู้จักมีคนเข้าไปดูเป็นแสนๆเป็นล้านๆวิวในระยะเวลาไม่กี่วันในลักษณะแบบนี้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่2ดาบนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่2ดาบนั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองนะครับจะตัดสินใจทำธุรกิจหรือว่าลงทุนอะไรก็ตามแต่ควรที่จะมีการศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆให้มากศึกษาจากทางด้านของอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับผมตัวท่านเองนั้นจะได้ไม่ตกยุคนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีมังกรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่ The Tower นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่ The Tower นั้นผมถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือว่าคนใกล้ตัวของท่านได้นะครับตั้งแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยหกล้มตกบันไดเข่าถลอกไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆร่างกายฉีกขาดต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับดังนั้นกิจกรรมเสี่ยงๆใดๆผู้ที่เกิดราศีมังกรไม่ควรทำนะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายนการขับรถขับราเดินทางไกลของท่านไปท่องเที่ยวไปทำธุระอะไรก็ตามแต่จะต้องไม่ประมาทปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั้นบางทีข้าวของต่างๆที่อยู่ในบ้านของท่านนั้นอาจจะเสียหายนะครับแตกหักได้หรือว่ารถราต่างๆของท่านนั้นอยู่ๆก็อาจจะมีคนมาเฉี่ยวชนต้องซ่อมต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Tower ดีที่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญด้วยนี่คือไพ่บทสรุปนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้คือสิ่งที่จะปกปักรักษาคุ้มภัยให้ตัวท่านนั้นรอดพ้นพยันตรายต่างๆได้นะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่อาจจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงเทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านดังนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรควรที่จะมีโอกาสได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ในช่วงแรกนั่นเองนะครับอย่างน้อยๆนะครับจะถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์และอีกอย่างอาจจะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่นเองนะครับถ้าหลายๆท่านมองว่าไพ่10เหรียญนั้นเป็นไพ่มหาเศรษฐีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีนั่นเองนั่นก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะดีมากๆการค้าการขายธุรกิจของท่านนั้นจะดีขึ้นและนอกจากนั้นตัวท่านเองมีลูกฟลุกนะครับจากธุรกิจการค้าต่างๆของท่านอาจจะมีลูกฟลุกเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับมีเงินก้อนใหญ่มีผลกำไรก้อนใหญ่รอผู้ที่เกิดราศีมังกรอยู่นะครับและนอกจากนั้นนะฮะไพ่ King of Pentacles นั้นก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรหลายๆท่านนั้นจะมีโชคมีชัยอย่างเช่นไพ่ The Star นั้นก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้โชคนั่นเองนะครับท่านอาจจะมีโชคใหญ่จากการเสี่ยงดวงจากการซื้อหวยจากการซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบใหญ่ดังนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินล้านหรือว่าหลายล้านหลายสิบล้านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงดวงนั้นนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรขออนุญาตทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะเกิดราศีมังกรเหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นจะมีดวงดีหรือว่ามีโชคลาภเหมือนกันบางท่านนั้นอาจจะได้รางวัลใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่บางท่านนั้นอาจจะได้เงินก้อนเล็กอันนี้ไม่เท่ากันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างไพ่ใบแรกก็คือไพ่ Page of Cups นั่นหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรถ้าดูภายนอกนั้นเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะครับยังไงคนไทยของเราก็ยังชอบมีเสน่ห์นะฮะคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะครับคนที่เจียมเนื้อเจียมตัวคนที่แสดงออกถูกกาลเทศะอะไรในลักษณะแบบนี้จะมีเสน่ห์อยู่ในตัวมากๆนั่นเองนะครับดังนั้นตัวของท่านเองนั้นก็จะเป็นที่รักใคร่ของคนที่ได้พบเห็นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งที่2ไพ่ The Fool นั้นก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองนี้มีเสน่ห์มากๆและเจ้าชู้มากนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรผมแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับว่าทั้งหญิงและชายไม่ควรที่จะแต่งงานเร็วนะครับเพราะหากท่านแต่งงานเร็วเนี่ยมีโอกาสนะครับผมที่จะมีการเลิกรากันได้คุณผู้หญิงก็ควรจะแต่งงานประมาณสัก30นะฮะ30นิดๆคุณผู้ชายก็สัก30กว่าๆ35หรือว่า40ก็ดีนะครับผมเพราะว่าลึกๆในใจของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นยังอยากจะท่องเที่ยวยังอยากจะคบไปเรื่อยๆอยู่นะครับแรกๆนั้นก็คือคบไปเรื่อยคบได้ทุกคนนั่นแหละนะฮะแล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวยังไม่พร้อมที่จะคบเป็นตัวเป็นตนในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับต้องอายุมากพอนะฮะจึงจะทำให้ครอบครัวของท่านมีความมั่นคงนั่นเองนะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่3เนี่ยไพ่ The Lover นี่นะครับผมบางทีผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของปลายเดือนกันยายนนั้นอาจจะเจอคนรักใหม่นั่นเองนะครับที่ถูกสเปคท่านมากๆนะฮะแต่ว่าความรักของท่านนั้นมีโอกาสที่จะเกิดรักซ้อนขึ้นได้หมายความว่าบางท่านนั้นมีคู่มีแฟนอยู่แล้วแต่อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของท่านทำให้ตัวท่านเองนั้นเกิดความไขว้เขวเกิดความหวั่นไหวแล้วคราวนี้แหละนะครับตัวท่านเองนั้นจะปวดหัวไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับอาจจะกลายเป็นทุกขลาภก็ได้นะฮะสำหรับความหมายของไพ่ The Lover ไพ่ The Lover หมายถึงการคบซ้อนการรักซ้อนรักสามเศร้าถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านได้นะครับไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่5ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่8นี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักหมายความว่าตัวท่านเองนั้นอยู่ห่างไกลจากแฟนอยู่ห่างไกลจากคนรักนั่นเองตอนแรกๆนะครับผมที่คบกันแต่งงานกันเนี่ยก็อาจจะอยู่ด้วยกันทุกวันนั่นแหละนะครับแต่เนื่องจากภารกิจการงานต้องมีการโยกย้ายไปรับตำแหน่งไปทำงานอยู่พื้นที่อื่นนานๆทีค่อยจะได้กลับมาเจอกันเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าได้มาเจอกันเฉพาะวันนักขัตฤกษ์อะไรประมาณนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่5ถ้วยนั่นเองนะครับ ไพ่5ถ้วยนี่นะครับความรักของบางท่านนั้นอาจจะอยู่ไกลกันมากกว่านั้นคืออยู่คนละประเทศเลยอยู่ไกลกันมากจนยากที่จะไปหานี่นะครับจริงอยู่แหละนะฮะในปัจจุบันนั้นการพูดคุยกันผ่านแอปต่างๆนะครับสามารถคุยกันได้ทุกวันแบบเห็นหน้ายังไงก็ไม่เหมือนกับการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันนั่นเองนะครับบางทีนะครับระยะทางนั้นอาจจะเป็นปัญหาต่อความรู้สึกความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรได้นะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีมังกรนี่นะครับผมอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าที่คบกันอยู่ในปัจจุบันนั้นเนื่องจากว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยื้ออยู่แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นหมดรักแล้วหรือว่าอยู่ด้วยกันเพราะลูกอยู่ด้วยกันเพราะสังคมอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่5ถ้วยเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับบางท่านนั้นอาจจะอยู่ด้วยกันอยู่นะฮะแต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะคิดถึงแต่เรื่องร้ายๆเรื่องที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับคนรักคู่รักที่ทำให้เราต้องเจ็บใจแม้ว่าเรื่องมันจะผ่านไปเป็น10 ปีแต่ว่าตัวท่านเองนั้นยังมีความแค้นฝังลึกอยู่ในใจอันนี้ไม่มีความสุขอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับต้องปรับแนวคิดใหม่นะฮะถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้พยายามอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับอดีตนั้นมันผ่านมาแล้วไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้นะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่2ดาบนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่7นั้นไพ่2ดาบบางทีอาจจะทำให้คู่รักที่เกิดราศีมังกรมีปากมีเสียงกันบ่อยขึ้นนะครับในช่วงของปลายเดือนกันยาเนื่องจากว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีมุมมองมีความคิดที่ไม่เหมือนกันคุยกันไปนะครับผม5นาที10นาทีมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นบ่อยๆยังไงก็ขอให้ตัวท่านนั้นใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับคือยอมๆกันบ้างหรือไม่ก็รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Tower นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่9นี่นะฮะเป็นไพ่เคราะห์ด้วยนะครับไพ่ใบนี้ก็ยังหมายความว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั้นไม่ค่อยดีนะฮะบางทีบางท่านที่มีปัญหาละหองละแหงกันมานานไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นในช่วงของกลางเดือนกันยายนนี้นะครับอาจจะเป็นมานานแล้วหลายเดือนแล้วอย่างนี้เป็นต้นและบางท่านนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงหรือว่ามีการใช้กำลังกันอย่างนี้มีโอกาสนะครับที่ความรักของท่านนั้นอาจจะต้องสะดุดหยุดลงนะครับในช่วงของปลายเดือนกันยายนมีการเลิกรานั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ก็ดีหน่อยนะครับที่ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นยังจะไปลดทอนอำนาจไพ่ The Tower ลงได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นไม่ถึงขนาดที่ต้องเลิกรากันนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่พูดกันอาจจะงอนกันอาจจะโกรธกันค่อนข้างมากในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ The Tower นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ